จัดสถานที่นะไปถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกและเทศบาลนครพิษณุโลกครับวันนี้ท่านนายกคนสวยของเรามาเองนะท่านดร.เปรมวดีชาพูนนท์นะครับ
มาด้วยท่านนายกบอกมาร่วมงานต่อเนื่องเลยนะคะท่านนายกค่ะสวยทุกวันสวยทุกปีแต่ละปีก็สวยขึ้นสวยขึ้นนะคะท่านนายกแล้วก็รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการอีกหลายหน่วยงานนะคะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะท่านมาด้วยตนเองนะคะท่านอธิการค่ะ
ทางจังหวัดพิษณุโลกได้รับความกรุณาท่านนะในการใช้หอประชุมศรีวชิรโชติในการจัดรัฐพิธีทำให้เกิดความงดงามและสมพระเกียรติ
สง่างามสวยงามสง่างามสมพระเกียรติค่ะ
สง่างามมาด้วยนะ สำหรับมังคละเพลีที่ท่านได้รับชมนะเป็นแชมป์สุดยอดมังคละเพลีสีสองแคว2 ปีซ้อนนะที่ทางจังหวัดพิษณุโลกได้สนับสนุนงบประมาณตอนนี้เรามีหลักสูตรเรามีท่ารำครบทุกอำเภอในจังหวัดพิษณุโลกชื่นใจนะนี่คือบรรดาลูกหลานของเราและนอกจากการรำมังคละเพลีสีสองแควแล้วยังไปได้รับรางวัลนาฏศิลป์ระดับประเทศมาด้วย
ค่ะ และดูนะคะโจงที่เขาสวมใส่เป็นโจงผ้า ปีกผ้าลายดอกปีกพิษณุโลกด้วยค่ะ
และผลจากการมาช่วยเหลือมาร่วมงานกับทางจังหวัดหนึ่งในบรรดานักแสดงของเราได้รับรางวัลวัฒนธรรมวินิตระดับประเทศด้วย
โหดูสิคะการันตีด้วยคุณภาพคำทะลุแก้วขนาดนี้เลยนะคะ
หลายคนบอกลูกหลานของเราสวยๆแบบนี้ลูกหลานของเราแต่งหน้าเองนะฮะนี่คือฝีมือลูกหลานของเรานะทั้งท่าไร่รำแต่งกายเนี่ยชื่นอกชื่นใจจริงๆ ต้องขอบคุณไปยังดร.ปิยชัยผู้จันดิษฐกุลนะผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะครับครูผู้ฝึกซ้อมนั้นนะคุณครูบดินทร์
งดงามค่ะ
ท่านกรุณากับทางจังหวัดเหลือเกินนะโดยเฉพาะปีนี้ตามที่ได้นำเรียนเบื้องต้นว่าเปิดสถานที่ของกองทัพที่จอดรถให้กับเราด้วย
ทั้งสองท่านนะคะ ใช่ค่ะในการร่วมกิจกรรมนะคะในวันที่ 13